กับน้องตลับดำคนนี้เลยนะคะ ในที่สุดมันก็มาอยู่ในมือบิ๊กสักทียังสงสัยอยู่ว่าทำไมป้าจองเขายังเลือกใช้พัฟที่เป็นแบบทรงกลมแบบนี้นะคะตบรอบแรกมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ยังไม่ได้ความปกปิดมาก ที่สำคัญคือเนื้อบางเบาแนบผิวมาก และ finish ก็คือ matte ที่ถูกต้องไม่ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวที่ทุกคนรอคอยลอยคอนะคะ จากบ้านป้าจองนะคะ นั่นก็คือคุชชั่นJUNGSAEMMOOLที่เพิ่งออกใหม่ค่ะ กับน้องตลับดำคนนี้เลยนะคะ ในที่สุดมันก็มาอยู่ในมือบิ๊กสักที อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เพื่อนๆที่รอคอยให้บิ๊กมารีวิวนะบิ๊กก็รอคอยที่จะได้ลองใช้น้องเหมือนกัน วันนี้มารีวิวให้แล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อน กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูเลยค่ะว่าคุชชั่นป้าจองนะคะ รุ่น Skin Noodle ตัวใหม่ที่เขาปรับสูตรมาใหม่นะ มันจะเลิศจะปังแค่ไหน ไปดูกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับJUNGSAEMMOOL Essential Skin Noodle Long Wear Cushion นะคะ SPF 50บวก PA 3บวกนะคะ สีที่บิ๊กตำมานะคะ คือสี light น้องคนนี้นะคะมาในราคา 1,500 บาทนะคะ มาพร้อม refill นะตามสไตล์คุชชั่นป้าจองเลย รอบนี้เขามีมาให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะคะ มีเพิ่มมาอีก 2 สี ซึ่งไม่ใช่สีที่มันมีความแบบอุ๊ยเข้มหรืออะไรนะ เป็นสีโทนแบบ N นะคะ โทนที่มันดูแบบอุ๊ยดู neutral มากขึ้น แต่บิ๊กก็เป็นเลือกสีเดิมมาสี light นะคะ ที่เขามีอยู่แล้ว ตัวนี้นะคะเขาปรับสูตรมาจาก Skin Noodle ตลับที่มันเป็นสีแบบ nude nude ครีมครีมนะคะขอบดำถ้าเพื่อนเคยดูนะบิ๊กเคยรีวิวเหมือนกันอยากจะบอกว่าส่วนตัวแล้ว ตอนนั้นบิ๊กก็จำไม่ได้แล้วอะว่าการใช้งานประสิทธิภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามา reset ใหม่กับน้องคนนี้ตลับดำกันดีกว่าเนาะตลับก็จะมีความแบบดำเงานะคะ เรียบหรูดูแพง luxu มาก เปิดเข้ามาก็จะเจอกับพัฟคุชชั่นนะคะ ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมป้าจองเขายังเลือกใช้พัฟที่เป็นแบบทรงกลมแบบนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเข้าตามซอกมุมได้ไม่เลิศเท่าพัฟที่มันมีความแบบเหลี่ยมๆอะเปิดเข้ามาอีกนิดก็จะเจอกับเนื้อคุชชั่น แล้วก็ Mix and Touch นะคะ signature ของป้าจอง มาพูดถึงคำเคลมดีกว่าเนาะว่าเขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างก่อนจะไปลองใช้งานจริงนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่เนื้อบางเบานะคะ ให้ผิว matte แล้วก็ติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมงค่ะ เนื้อคุชชั่นของป้าจองส่วนนี้นะคะ เขาว่าใช้แล้วไม่เป็นคราบนะเนื้อกลืนผิวแบบสุดๆเลย ที่บอกว่าติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมงอ่ะเขามีการทดสอบบนผิวมนุษย์จริงด้วยนะ ไม่เล่นๆนะคะ มีวิจัย research ตัวนี้นะคะเขาใส่essence บำรุงความชุ่มชื้นมาถึง 58%เลย ก็จะทำให้เนื้อคุชชั่นที่มันมีความแบบ matte ไม่ดู matte แห้งจนเกินไปนะคะ และเขายังเคลมอีกว่าคุชชั่นป้าจองนะคะ รุ่นเนี้ยไม่หมองไม่ drop ระหว่างวัน ตอนเช้าหน้าสวยยังไง ตอนเย็นหน้าสวยแบบนั้นไม่เป็นการเสียเวลามาลองใช้จริงดีกว่าเนาะไม่พูดเยอะค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้าบิ๊กก็มีสิวรอยสิวเหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะคะ มาค่ะมาเริ่มกันเลย ตื่นเต้นมาก เปิดคุชชั่นออกมาก็ tap ไปก่อน 1 จุ๊บ แบบนี้นะคะ แต่เราจะยังไม่ลงที่หน้าเลย เราต้องมา mix and touch ตรงนี้ตามสไตล์คุชชั่นป้าจอง ซึ่งถ้าที่ลองใช้มา เนื้อมันบางมาก อ่ะ ดูนะ เนี่ยแก มันบางซึบผิวสุดๆเลยอ่ะ แล้วดูการปกปิด ก็ถือว่า ปกปิดดีนะ อ่ะ นี่ลงแค่รอบแรก ดูสิ เนื้อมันบางมากอ่ะ พอ mix and touch ไปอ่ะ มันก็ยิ่งบาง แต่ว่าเห็นบางๆอ่ะ ตบๆไปมันก็ให้การปกปิดให้หน้าที่ดูแบบเรียบเนียนขึ้น ส่วนตัวเท่าที่บิ๊กได้ลองใช้เมื่อวานนะคะ บิ๊ก ถ้าผ่านการ mix and touch น่ะ บิ๊กต้องกดประมาณ 2 รอบนะ บิ๊กถึงจะได้การปกปิดที่บิ๊กชื่นชอบนะก็ต้องยังอ่ะ ตบรอบแรกมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ยังไม่ได้การปกปิดมาก แต่ก็ ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ต้องกดอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ลงรอบแรกผ่านการ mix and touch before after เป็นประมาณนี้ งานผิวธรรมชาติแบบกลืนซึบผิวมากนะ แต่ bbingbig อะไรต้องการการปกปิดที่มากกว่านี้ เพราะเรามีรอยดำรอยแดงสิว มาค่ะอีกรอบหนึ่ง ก็กด ไป ก็มา mix and touch แล้วก็เนี่ย ปกปิด การปกปิด การปกปิด ก็ถือว่าทำได้ดี ไม่มีที่ติ รอยแดงซอกจมูก ก็ปกปิด เลิศ เก็บได้ดี เก็บรอยได้ดี แต่เอาจริงๆบิ๊กก็ไม่ค่อยชอบพับเขาเท่าไหร่นะ มันได้กว่านี้อ่ะคุณพี่ปี 2025 แล้วน่าจะปรับพับให้มันดีขึ้น คือปรับสูตรเนื้อคุชชั่นแล้วก็ปรับพับซะหน่อยนะ จะได้แบบส่งเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน หรือป้าเขารู้สึกว่าอันนี้คือ the best ที่ฉันออกแบบมาแล้ว ส่วนตัวรู้สึกว่า มันได้กว่านี้อ่ะคุณพี่คุณป้า นี่นะคะ ลงไปแล้ว 2 รอบนะคะ ผ่านการ mix and touch ได้การปกปิดประมาณนี้เลย ถือว่าเกือบ full coverage นะ รอยที่มันมีความแบบชัดๆ นูน 3D อาจจะมีโผล่ขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นรอยสิวเก่าเอยใดอ่ะบิ๊กว่าเขาก็เก็บได้เนียนโอเคเลยนะ และเนื้อคุชชั่นมันกลืนผิวมากทุกคนแกดูสิ มันธรรมะมาก แล้วผิวสวยอะไรเบอร์นี้อ่ะ เบอร์ผิวสวย finish ดีแบบกลืนผิวสุดๆ สี light สำหรับบิ๊กก็คือใช้แล้วหน้าผ่องสวยดีนะคะ ไม่ดูเทาไม่ได้ดูแบบ รอยอ่ะ ถือว่าสอบผ่านเลิศเลยอ่ะ finish ก็ matte กำลังดีนะคะ นี่ ผิวสวย เลิศนะ before after แกดูสิ สวยมากเลยอ่ะ มันกลืนผิวมากอ่ะ สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวมาลงอีกข้างหนึ่งกัน จะได้สวยทั้งสองฝั่ง อยากจะบอกว่าใช้คุชชั่นป้าจองอ่ะ ต้องมีความแบบใจเย็นมากๆนะทุกคน เพราะว่าเราต้อง กดเนื้อคุชชั่นมา mix and touch แล้วก็ค่อยๆ บิวการปกปิดไปเรื่อยๆนะ ในวันที่รู้สึกว่า เร่งรีบ อยากจะรีบใช้รีบตบคุชชั่นรีบแต่งหน้า คุชชั่นป้าจองอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ เพราะเนี่ย ผ่านไปแล้ว 4 นาทีดิฉันยังลงไม่ทั่วหน้าเลย แต่หน้าฝั่งเนี่ยบิ๊กไม่ค่อยมีรอยอะไรปิดหรอก น่าจะลงแค่รอบเดียวก็เพียงพอนะ และเหตุผลที่บิ๊กมารีวิวคุชชั่นป้าจองช้าคือ ทางแบรนด์ส่งมาให้ผิดแกบิ๊กเศร้ามากอ่ะบิ๊กสั่งไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ6ปะแล้วบิ๊กก็ได้ cushion น่ะน่าจะประมาณวันที่8แล้วบิ๊กก็เปิดออกมาเอ้ามันทำไมเป็นตลับเดิมทั้งๆที่เราสั่งตลับสีดำไปนะคะ ก็ใช้เวลานานมากกว่าจะตรวจสอบว่า cushion ที่คุณส่งมาให้ดิฉันน่ะมันผิดใช้เวลาไปเวลาทำการน่ะ3วันแต่ถ้าเป็นเวลาแบบที่รอคอยคือ5วันทุกคนคิดดูมันนานมากขนส่งจะเข้ามารับของกลับไป คลังสินค้าแล้วก็คลังสินค้าจะตรวจสอบสินค้าที่บิ๊กส่งกลับไปที่เขาส่งผิดมาใช้เวลานานมากแล้วก็จะส่งกลับมาเอ่ยใดอ่ะแกอาทิตย์กว่าคือคนรอมันท้อนะและแอบรู้สึกเสียใจแล้วก็ fail กับ JUNGSAEMMOOL ไทยแลนด์ AKA Central Group นะถ้าบิ๊กเข้าใจไม่ผิดนะคนจัดจำหน่าย JUNGSAEMMOOL ในประเทศไทยตอนนี้คือบริษัทเครือเซ็นทรัลนะคะ ไม่มีการชดเชยความเสียหาย การเสียเวลาจากการที่คุณส่ง cushion มาให้บิ๊กผิดเลยคือปกติแล้วอ่ะ เวลาเราซื้อคุชชั่น JUNGSAEMMOOL ใช่ไหมเขาก็จะแถม tester เอยใดอ่ะแล้วตอนที่บิ๊กส่ง cushion ตัวที่เขาส่งมาผิดส่งกลับไปอ่ะบิ๊กก็ส่ง tester กลับไปด้วยและส่งอันนี้มาใหม่เขาไม่ส่ง tester หรือสิ่งที่เป็นของแถมให้บิ๊กนะ คือแบบ ไม่ค่อยประทับใจการบริการในครั้งนี้เท่าไหร่นะแต่ประทับใจเนี่ย คุชชั่นบนหน้าผิวสวยจริง เห็นปะ เลิศน่ะ ผิวสวย ดูผิวสวย ถึงแม้บริการจากทางการขายของฝั่งไทยจะไม่เลิศแต่เนื้อคุชชั่นป้าจองคือเลิศเนี่ยบอกเลยว่าควรมีควรตำปกปิดดีที่สำคัญคือเนื้อบางเบาแนบผิวมากและ finish ก็คือ matte ที่ถูกต้องไม่แห้งเกินไม่ matte เกินนะคะเบอร์ผิวสวยคือแบบ มันควรมีอ่ะควรมีสักหนึ่งตลับประดับไว้ที่บ้านนะคะไม่เสียหายเลยนะราคา 1,500 ถ้าเจอช่วงโปรอ่ะอันนี้บิ๊กกดได้มาในราคา 1,000 นิดๆนะคะไม่ถึง 1,100 ด้วยซ้ำอ่ะ แค่ถูกนะนั่นแหละตอนนี้ผิวสวยและแต่ในส่วนการคุมมันติดทนเยิ้มหยาแค่ไหนมาดูกันท้ายวันค่ะบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดู finish look ค่ะกลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยผิวสวยนะสวยนะแกว่าไม่ได้นี่ ผิว matte สวยกำลังดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะสวยแบบนี้ตลอดทั้งวันหรือเปล่าก็มาติดตามชมค่ะตอนนี้เป็นเวลา 7:39 นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก10ชั่วโมงข้างหน้าค่ะเดี๋ยวบิ๊กถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆด้วยนะว่าหน้าเนี้ยผ่านไปแล้วแต่ละชั่วโมงอ่ะมันจะสวยจึ้งปังอยู่หรือเปล่า กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 18:14 นนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะ คุชชั่นป้าจองตัวใหม่นะคะ Essential Skin Noodle Long Wear นะ ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลยแก ใช้ชีวิตแบบ Long Wear ผลลัพธ์ก็ Long Wear นะคะ สิ่งแรกเลยที่บิ๊กประทับใจกับน้องคุชชั่นตัวนี้นะคะ หลังจากได้ใช้มา 2 วันเต็มๆนะ คือปริมาณความมัน หน้ามันน้อยมากอะ่ะ คือแทบจะไม่มันเลย แล้วผิวประมาณนี้คือสวยนะ อย่างที่ 2 ที่ประทับใจนะคะ คือ 2 วันนี้เป็นไรไม่รู้บิ๊กเหงื่อออกเยอะมาก คือเหงื่อไหลอะแต่ว่าเหงื่อยังเป็นสีใสๆเป็นสีเหงื่ออยู่ไม่ใช่สีที่มันแบบมีความขาวขุ่นแล้วปนกับรองพื้นหรือคุชชั่นที่มันหลุดออกมานะคะ นั่นเท่ากับว่าอะไร น้องเขากันเหงื่อได้จริงแก เหงื่อออกเยอะมากทั้ง 2 วัน แต่ว่าคุชชั่นไม่หลุดหน้าเนียนแน่นดีนะคะ ตลอด 10 ชั่วโมงอะและอีกจุดหนึ่งที่ชอบเหมือนกันคือ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ถามว่ามีไหมก็มีขึ้นมาบ้างนะคะ มีอาการแบบเหมือนผิวไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ภาพรวมก็ถือว่าผิวสวยสอบผ่าน เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่แบบอุ๊ยประทับใจนะ ปรับสูตรมาใหม่นี่คือดีคือเลิศยกนิ้วโป้งให้เลย เดี๋ยวมาลองซับหน้าด้วยทิชชู่ดูดีกว่านะคะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหน ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าเนียนสามารถใช้หน้าต่อได้ แต่บิ๊กรู้สึกว่าเหมือนเนื้อคุชชั่นมันมีความบางลงแบบเนี่ยมันเห็นความแดงของสิวบิ๊กชัดขึ้นนะคะ และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ ถือว่าน้อยเลยนะ ไม่เยอะเลยอะเลิศปัง มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่นป้าจองนะคะ Essential Skin Noodle Long Wear Cushion แต่ละจุดไม่ให้คะแนนยังไงบ้าง อย่างแรกเลยในส่วนการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาปกปิดจึ้งสระอึ้งมากนะ ถึงจะใช้แบบการ Mix and Touch ตามสูตรฉบับของป้าจองอะแต่ได้การปกปิดตั้งแต่ Medium เกือบ Full Coverage เลยนะคะ สามารถบิวการปกปิดขึ้นได้นะ และให้การปกปิดที่หน้าเนียนเลย หน้านี้ no concealer นะคะ คือเก็บรอยต่างๆค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ถ้ารอยสิวที่มันชัดมากๆ หรือมีความนูนน่ะบิ๊กว่ามันยังแอบเห็นอยู่ด้วยความที่บิ๊กไม่ได้ลงแบบแปะแล้วลงเลยนะ มีการ mix and touch น่ะ มันจะมีความแบบเนื้อบางเบาแล้วก็ปกปิดไม่ได้กริบขนาดนั้น แต่ถามว่าการปกปิดสูงไหม การปกปิดสูงนะ คะแนนการปกปิดของน้องJUNGSAEMMOOLตัวนี้บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 ค่ะ 2 ในส่วนความบางเบานะคะ แกเนื้อมันบางมันเบา มันซึบหน้ามากอ่ะ ยิ่งคือบิ๊กรู้สึกว่าเนื้อคุชชั่นของเขาอ่ะก็มีความบางเบาระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วยิ่งมา mix and touch อีก มันบางมันกลืนผิวสุดๆอ่ะ เนี่ยดูความเป็นผิว มันเป็นผิวธรรมะมาก ความบางเบานี่เอาไป100 เต็ม 10 เลย บางเบามากแกดูสิ เป็นธรรมะสุดๆเลยอะ3ในส่วนความติดทนนะคะโอ้ยไม่ต้องพูดเยอะได้เห็นจาก insert ภาพต่างๆที่บิ๊กเก็บให้เพื่อนดูนะเหงื่อนี่ไหลเป็นเม็ดๆแต่ว่าไม่มี cushion หลุดเลยและเนี่ยใช้ชีวิตมาตลอดทั้งวันนะคะ10ชั่วโมงหน้ายังเนียนปริมาณ cushion ยังถือว่าแบบเกือบจะ 100% นะแต่ก็จะมีความแบบเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเหมือนเนื้อ cushion มันบางลงประมาณหนึ่งแต่ถามว่ามันน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดแล้วก็เหงื่อออกเยอะขนาดนั้นน่ะแต่ว่าหน้ายังเนียนดีอยู่ไม่มีความแบบเป็นคราบเหงื่อนะคะคือติดทนดีเอาไป10เต็ม10เลยค่ะสำหรับความติดทนเหงื่อไหลขนาดเนี้ยไม่หลุดมากันที่ข้อ4นะคะในส่วนของการควบคุมความมันแกมารอบนี้เขาไปปรับสูตรมาใหม่อ่ะตัวนี้เขาคุมมันจึ้งมากนะ10ชั่วโมงสำหรับสาวผิวผสมค่อนไปทางมันแบบบิ๊กแล้วก็เป็นสาวที่ cushion ตัวไหนไม่คุมมันจริงอ่ะหน้าบิ๊กมันจะมีความมันขึ้นมาเป็นแบบไข่ดาวเลยอ่ะคือหน้ามันชัดมากถ้ามันไม่คุมมันแต่อันเนี้ยปริมาณความมันคือ น้อยมากคือแทบจะไม่มันเลยมีความแบบอุ้ยเหมือนฉ่ำเล่นแสงเบาๆนะให้ผิวมันดูเป็นผิวสวยฉบับสาวเกาหลีอ่ะคือชื่นชอบมากในส่วนการคุมมันตัวนี้คุมมันดีคุมมันเลิศใครหน้ามันนะพี่ว่าตัวนี้คือตอบโจทย์เลยการคุมมันเอาไปที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะมากันที่ข้อสุดท้ายนะคะในส่วนของความผิวสวยอยากจะบอกว่าผิวมันสวยมากคือผิวสวยตั้งแต่ตอนลงเลยนะบางเบาเป็นธรรมชาติซึบผิวเบลอผิวดี finish ดีผ่านไปแล้ว10ชั่วโมงผิวก็ยังสวยดีอยู่อาการเป็นคราบต่างๆก็มีแทบจะแบบแทบน้อยอ่ะแล้วหน้ายังนวลยังเนียนดีอยู่ตลอด10ชั่วโมงนะคะคือผิวสวยแบบสวยไร้ที่ติอ่ะผิวเลิศผิวปังมากเอาจริงบิ๊กก็มีความรู้สึกว่าอันเก่าที่บิ๊กเคยใช้อ่ะในความทรงจำบิ๊กนะของ cushion ตัวเนี้ยกินใจบิ๊กเท่าไหร่อ่ะแต่บิ๊กว่าตัวเนี้ยคือ cushion ที่แบบอุ๊ยเอาใจบิ๊กไปเลยมันผิวสวยดีภาพรวมคือเลิศน่ะในส่วนความผิวสวยบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 เพราะแบบเนี้ยผลลัพธ์คือเลิศคือปังมากนะคะไหนใครรอรีวิวคุชชั่นป้าจองตัวนี้กันบ้างนะคะขอโทษที่มาช้าแต่ตอนนี้มาแล้วแล้วก็รีบมารีวิวให้เพื่อนดูเลยและผลลัพธ์คือจึ้งคือปังมากบอกแล้วว่าการบริการของ JUNGSAEMMOOL ไทยแลนด์อาจจะไม่ถูกใจบิ๊กแต่ว่าคุณภาพแล้วก็เนื้อ cushion คือถูกใจบิ๊กแบบไม่มีหักนะคือมันเลิศมันปังมากเนี่ยหน้านวลเนียนดีมากคือชอบอ่ะเป็นหนึ่ง cushion ที่ทำดีนะการกลับมาครั้งนี้ของJUNGSAEMMOOL คือถูกต้องติ๊กถูกกลับมาทวงบัลลังก์ cushion แห่งปีได้เลยนะใครที่ลังเลน้องอยู่ยังไม่ได้ตำน้องนะคะรีบตำด่วนๆคือมันไม่ต้องคิดเยอะอ่ะผิวแบบเนี้ย10ชั่วโมงแปะหน้านี้ผลลัพธ์ให้ดูเลยมันต้องคิดอะไรอีกผิวสวยขนาดนี้ตลอด10ชั่วโมงคุมมันดีติดทนกันน้ำกันเหงื่ออ่ะต้องเสียตังค์เท่านั้นบอกเลยนะคะ YouTube Shopping วิปักตะกร้ามาให้แล้วแล้วก็ใน description นะคะมีลิงก์จาก Lazada ไปตามกันได้นะใครสะดวกแอปไหนนะคะก็ไปตามช่องทางนั้นได้เลยใน Shopee นะคะช่วงนี้เขามีส่วนลดสำหรับใครที่ซื้อสินค้าผ่านการปักตะกร้าใน YouTube นะคะลดเยอะมากนะ ก็ไปกันได้นะใน YouTube Shopping บิ๊กปักตะกร้าไว้ให้ตรงมุมนี้นี่มุมเนี้ยไปกดกันได้นะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีก อยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย